ถักหมวกง่ายๆลาย X ค่ะ ลายแค่นี้เลยนะคะ ถักง่ายๆได้ตามแพทเทิร์นนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ขึ้นต้น ขึ้นต้นโซ่ห้า ขึ้นต้นจากวงกลมด้านในนะคะ ทำเป็นโซ่ห้า แล้วก็แทงที่โซ่แรกทำเป็นวงกลม เสร็จแล้วก็ขึ้นแถวที่หนึ่ง X ทั้งหมดเจ็ดหลักนะคะ เจ็ด x แถวที่สอง V V คือลง x สองครั้งบนหลักเดียวกันนะคะ โดยปีนเกลียวไปเลยนะคะ ขึ้นปีนเกลียววนเป็นก้นหอยไปเลยนะ แล้วแถวที่สามก็จะเป็น เอ็กซ์ วี แถวที่สองจะได้สิบสี่หลัก แถวที่สามจะได้ยี่สิบเอ็ดหลักนะคะ เป็น เอ็กซ์ วี แถวที่สี่เป็น x สอง x นะคะ แล้วก็ V หนึ่งครั้ง ข้อสังเกตก็คือ V จะตรงกันแบบนี้นะคะ เราจะเห็นเป็นลายนะ นี่นะคะ V จะตรงกัน V แถว V เนี่ยจะอยู่ที่หลักที่สอง x หลักที่สองของแถวที่แล้วนะคะ V ก็จะตรงกันขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้ มีเจ็ด เจ็ด x เจ็ด V ก็จะได้เจ็ดแฉกนะคะ ก็จะได้หมวกแบบนี้ เราสามารถเพิ่มขึ้นไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ ตามขนาดความกว้างของหมวกที่เราต้องการนะคะ ทำได้ทั้งขนาดเล็ก ขนาดใหญ่ หมวกเด็ก หมวกผู้ใหญ่ได้หมดเลยค่ะ ไซส์ใหญ่ก็ได้นะคะ ก็คือ V มัน X มันจะเพิ่มขึ้นมาทีละตัวทีละตัวนะคะ แถวที่หกเนี่ยเป็น สี่ x แล้วใช่ไหม แถวที่เจ็ดเป็น ห้า x หนึ่ง v แถวที่แปดก็จะเป็น หก x หนึ่ง v แบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วความกว้างที่ขยายออกเราก็สามารถเอาเชือกเอาสายวัดมาวัดรอบได้เลยนะคะ เราจะเอากว้างเท่าไหร่ก็วัดวัดดูได้เลยค่ะ พอเราพอแล้วนะคะ ได้ความกว้างพอแล้ว เราก็ถักเกี่ยวเฉพาะเส้นหลัง ถัก X เกี่ยวเฉพาะเส้นหลังไปหนึ่งรอบนะคะ เดี๋ยวมันเริ่มต้นจาก หาหาจุดเริ่มต้นไม่เจอเดี๋ยวนะคะ นี่นี่นี่ เริ่มต้นจากตรงนี้นะคะ เกี่ยวเฉพาะเส้นหลังไปหนึ่งรอบจนมาชนที่เดิม แล้วจากนั้นก็เริ่มเกี่ยวสองเส้นเหมือนเดิมนะคะ ก็ถัก X ไปเหมือนเดิม จนได้ความยาวของตัวหมวกนะคะ ลงมาแบบนี้ นี่ ความยาวของตัวหมวกก็แล้วแต่เราเลยนะคะ ชอบใส่หมวกแบบสั้นหมวกตัวสั้นๆที่ปิดด้านบนหัว หรือว่าหมวกที่ยาวๆ ถ้ายาวๆก็ลองสวมดูนะคะ ให้ปลายหมวกเนี่ยแตะที่เหนือคิ้ว พอแตะที่เหนือคิ้วเสร็จแล้วเราก็ทำส่วนตรงที่บานค่ะ ส่วนตรงที่บานนะคะ ส่วนตรงที่บานเราจะใช้วิธีเพิ่มเป็น สิบ เอ็กซ์ หนึ่ง วี นะคะ สิบ เอ็กซ์ หนึ่ง วี แถวหนึ่งแล้วแถวต่อไปก็จะเป็น x แล้วแถวต่อไปก็จะเป็น สิบ เอ็กซ์ หนึ่ง วี แต่ว่าแถวต่อไปให้เอา v สลับวางกันนะคะ สิบ เอ็กซ์ หนึ่ง วี แถวต่อไปมันอาจจะเพิ่มเป็น สิบเอ็ด เอ็กซ์ สิบสอง เอ็กซ์ ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเราเราจะเอาตัว v ให้สลับวางกันไปเรื่อยๆ จะได้ไม่เป็นเหลี่ยมเหมือนตอนขึ้นต้นนะ ถ้าเราเอา v ไว้ตรงกันแบบนี้นะคะ ตอนบานมันก็จะเป็นเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ให้เอาย้าย v เนี่ยมาไว้ตรงนี้ ย้าย v จากตรงที่ตรงกันมาไว้ตรงนี้ สลับวางกันไว้ตรงกลางๆนะคะ แล้วแถวต่อไปก็ถัก x แถวต่อไปก็สลับวางกันไปเรื่อยๆแบบนี้ ก็จะได้ความกว้างของตัวหมวกออกมา ปีกหมวกออกมาแบบนี้เรื่อยๆเลยนะคะ สามารถทำได้ง่ายๆ ลองไปทำกันดูนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ